สวัสดีค่ะ ช่องวิถีชาวสวน channel นะคะ มื้อนี้แม่นาสิพามาเลาะขุดปวกให้ไก่นะคะ จ้า มาเบิ่งกันเลยค่ะ มาเบิ่งกันนะคะกำลังเลาะอยู่ค่ะ เห็นบ่เนาะเนาะเนาะปวกเนาะ นะคะ จ้ามาเบิ่งกันเนาะ อ๋ออันนี้นะคะ อันนี้นะคะปวกที่เฮากำลังสิขุด จ้าเดี๋ยวแม่นาสิขุดเลยจ้า ค่ะเฮาก็ได้ปวกมาเรียบร้อยนะคะ แม่นาก็ได้สองห้างแล้วนะคะเนาะนี่ไปเกลือกันเลยจ้า ไปเกลือไก่กันนะคะ ไปเกลือกันเลยจ้า อันนี้นะคะ ลูกน้องหลายนี่ ทากินอยู่ค่ะนี่ ไก่ของแม่นาเลี้ยงเองจ้า ไก่บ้านค่ะ ค่ะอันนี้ไก่แม่นาที่เลี้ยงไว้ประมาณ80ตัวนะคะ อันนี้แม่นาหาปวกไว้มาซับให้เพื่อนกินนะคะกินดี กินดีคักกินดีแน่เนาะค่ะเนาะนี่ ค่ะ ปวกเยอะแยะเยอะแยะเลย นะคะแย่งกันกินค่ะ เพื่อนกินนะกินดีเนาะค่ะเนาะนะ อันนี้ค่ะ ปวกที่แม่นาเก็บไว้เมื่อตะกี้นี่ค่ะเนาะ จ้า อันนั้นนะคะยังมาเบิ่มหมดค่ะ นี่ค่ะกินดีเนาะค่ะเนาะปวกนี่ ลดต้นทุนเนาะค่ะ ค่ะที่แม่นาเอาปวกให้ไก่กินไก่ก็กินจะสิหมดแล้ว จ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ